ค้างคาวดำพี่น้องจ้า มื้อนี้นำเสนอว่านค้างคาวดำ <laughs> ตัวนี้เป็นว่านค้างคาวดำจ้า ตัวนี้เพิ่นก็จะเป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นไม้ประดับอยู่ในตัว ใบเขาจะสวยประมาณนี้ เป็นไม้ป่าหายากคือกันจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้องจะกินเลือดเรา <laughs> มีอยู่ตัวนี้มีหลายกระถางอยู่จ้า ไม้เป็นไม้ประดับ <laughs> เป็นสมุนไพร เอาใบเพิ่นไปต้มน้ำร้อนกินพี่น้อง แก้เจ็บแก้ปวด แก้เจ็บหลังปวดเอวเนาะ ตัวนี้ เท่าที่ศึกษามาไม่มีพิษนะคะ ตัวนี้ไม่เหมือนเสน่ห์จันแดง เสน่ห์จันแดงนี่ต้องอะไรนะ เราเรียกว่าศึกษาให้ดีก่อน เพราะเขาจะมีพิษอยู่ ถ้าคนไม่เคยใช้ก็ไม่สมควรที่จะเอาไปใช้นะคะ ตัวนี้ก็เก็บใบเพิ่นใส่กาน้ำร้อนต้มกินทุกมื้ออยู่จ้ะพี่น้อง ดอกเพิ่นก็จะประมาณนี้เนาะ นี่แหละดอกเพิ่นประมาณนี้ ค้างคาวดำ เขาเรียกว่าค้างคาวดำจ้าเพื่อนๆ